สวัสดีครับ วิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับโก๋ช้างเตาปูนนะครับจะพามาดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างแอสตันวิลล่านะครับ ปะทะกับเชลซีนะครับเตะกันคืนนี้นะครับเวลา 4 ทุ่ม 15 นาทีนะครับ แอสตันวิลล่านั้นผลงานรีสตาร์ทพรีเมียร์ลีกออกมาดีทีเดียวนะครับด้วยการเสมอมานะครับมีอยู่1คะแนนนะครับ หลังจากแพ้รับคาบมา4นัดซ้อนก่อนการเลื่อนโปรแกรมเตะนะครับทำให้เพิ่งมีคะแนนเดียวเท่านั้นนะครับจากการลง5เกมหลังสุดนะครับและยังไม่มีสกอร์เลยนะครับตลอด3นัดหลังนะครับ เกมเหย้านั้นยังทำได้ไม่ดีมากนักนะครับมาดูทั้งฝั่งเชลซีมั่งนะครับฟอร์มระยะหลังนะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับก่อนพักเบรกกำลังกลับมาเล่นได้ดีอีกครั้งครับด้วยการกลับมาเข้าวิน ชนะ2ใน3เกมนะครับแล้วก็เก็บไปถึง7คะแนนด้วยกันนะครับ แนวรุกกลับมาเฉียบขาดเหมือนเดิมนะครับส่วนเกมเยือนนั้นสามารถทำได้ดีที่สุดก็ผลเสมอเท่านั้นนะครับ แต่โกช้างมองว่าแมตช์นี้นะครับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับยังเป็นต่ออยู่มากนะครับแล้วก็มีทีเด็ดทีมขาดมากพอที่จะบุกมาบี้กำชัยเหนือสิงห์ผงาดอย่างแอสตันวิลล่าได้ครับ เอาละครับโกช้างฟันธงครับ อยู่เชลซีชี้ช่องรวย วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย MM88 Power เว็บดีไม่มีโกงฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง